รถข้างหลัง ระวังรถข้างหลัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขนมวุ้น Channel เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปแบบที่รวบรวม ตอนที่ขนมวุ้นเลิกงาน แล้วก็ไปเที่ยวเล่นหรือว่าไปพักผ่อนนะคะ เป็นคลิปแบบที่ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะคะ คือแบบเหมือนถ่ายกันเล่นๆ โดยจ้าๆนะคะ ทุกคนก็จะไปดูกันนะคะว่าหลังเลิกงานทำอะไรกันบ้างในแต่ละวันเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลิปย่อยๆ ที่รวบรวมมา นานมากนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะสับไปสับมาหน่อยนะคะ ไม่ใช่วันเดียวกันทั้งหมดนะคะ
เลิกงานแล้วค่ะ เอ๊ะต้องใส่แมสด้วย เลิกงานแล้วค่ะทุกคนเลิกงานแล้ว หัวจะฟูดูหัวฟูแล้ว ยูทูบ เฮ้ยสึกก็ไม่สวยเท่าไหร่ โอ้ยหนาฉันเถ่ามากเลย โอ้ยแต่แสงมันได้เลยตรงนี้ สวยเยอะ เออ
ทำไมเท่าอะไรหน้ามาเรา
ตายแล้ว
เป็นเสื้อแขนยาวก็ต้องถอดออกไปโอ้ my god ต่อไปเสื้อข้างในก็ต้องเรียบร้อยนิดนึง
ดีนะไม่ถอดนะวันนั้นเสื้อเอวลอย เอวลอยก็ได้
ไม่ได้โป๊ ถ้าเกิดโดนวันที่คนเยอะๆอะทำไง
ฮะ
เอวลอย
ก็โชว์ไปเลย
ไม่เอา
อุ้ยสวยเด้อ แล้วหนาเข้าไปไหนไงหนาโอ้ยหนาเริ่มเท่าแล้วอุ้ยจะเท่าแล้ว นี่เด้ อุ้ยโทรมาพอดีเลย ลมหนาวมาเยอะเอ้ยอยากถ่าย
ถ่าย MV เหรอ
MV เลยเขาอยากถ่ายน้ำถ่ายแบบนี้อะไรแต่ว่าเขาเป็นเพลงไปสินะ
อ๋อ พอถ่าย MV แล้วก็อยากมีเพลงของตัวเอง
ใช่
รอเลิกงานนะคะ กล้องข้างหลังก็จะชัดหน่อยนะคะ ข้างหน้านี่
อะไรอย่างเงี้ยสมมองเหรออย่างนะ
หมากส้มมอ
สมอ
<laughs> พี่หมวยเอาหมากส้มมอให้หนูเหรอคะ
พี่พยายามแบบให้ขำตั้งแต่คำว่าหมาแล้วนะ
สภาพตอนที่เราเลิกงานกันนะคะวันนี้
ไม่ไหวแล้ว
ให้ก็คนนึงก็ป่วยคนนึงก็ปวดหัวข้างนึงแต่เราก็สู้กันมากเลยค่ะ
ปวดหัว ปวดมากเลยยังปวดอยู่เลยตอนนี้
ปวดข้างเดียวใช่ปะ
มันไม่ได้ปวดหัวมันควรปวดหัวมันปวดหัวแบบปวดจี๊ดๆอ่ะถ้าไปจับมันก็เจ็บนะ
ก็เหรอ
ใช่
เออเคยเป็นมันมีอะไรตึงๆปะ
มันก็ไม่เชิงตึงแต่มันจี๊ดๆเหมือน พูดยังไงไม่รู้อะ มันเจ็บอ่ะ มันไม่ใช่เชิงปวดแต่มันเชิงเจ็บเลยอ่ะ มันเจ็บอ่ะ มันก็มีทั้งปวดทั้งเจ็บ
ไปไหน เอาชิงช้าอยู่ฝั่งโน้น
ไปไหนคะ
ชิงช้าอยู่ฝั่งโน้นแต่ว่าเดินไปก่อนก็ได้
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะลาเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย คนเยอะมาก ไปกันเถอะค่ะ